มีแต่งูเห่า อันนี้พูดจริงๆนะ โปรเจกต์ใกล้เสร็จยัง ก็ เดือนหน้าเริ่มถ่ายแล้วค่ะ นี่
แหมพูดซะเหมือนจะถ่ายยาวเลย เดือนหน้าเริ่มถ่ายแล้ว
ก็เดือนหน้าเริ่มถ่ายแล้วถ่ายแค่2 วันไง นี่พระเอก ไหนนางเอกคิมไง ทั้งเล่นเองกำกับเอง ทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวคงจะประกาศ ในนี้หรือไม่ก็IG อีกทีแล้วกันนะฮะ
บอกเลยไม่ได้เหรอ อยากบอก
อ่านอะไรไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เมื่อไหร่จ๊ะ บวช
บวชแล้วฮะ
รอละครปิดกล้องก่อนนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็
โอ้งานลุมเยอะแยะไปหมดเลยอะละครตั้ง8 ล้านเลย อ๋อฝากละครด้วยดิบ่วงอธิษฐาน
ใช่บ่วงอธิษฐานคือวันพรุ่งนี้นะครับวันแรกครับผมก็
พรุ่งนี้
จะเห็นหมากเอ๊ะ
ในอีกลูกหนึ่ง
จะเห็นหมากนั่งเหมือนคิม
บ้า
<laughs> ผมยาว นะฮะก็ฝากด้วยละกันครับบ่วงอธิษฐานแล้วก็อีกไม่นานได้ข่าวแว่วๆว่าคลื่นชีวิตก็น่าจะออน ใครที่กำลังรองานบุญอยู่นะครับก็
เหมือนทุกปี
เร็วๆนี้ก็จะได้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะสำหรับปีนี้ก็แน่นอนว่าเราจะไปทำบุญกันที่ ภาคเหนือครับก็คง
ตั้ง
สร้างสนามกีฬา
สนามกีฬาให้เด็ก
ให้เด็กๆให้โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับผมก็แต่ว่า สำหรับ สิ่งของหรือว่าที่อะไรที่จะเอามา
ๆอีเมนที่จะเอามาทำบุญก็คือจะให้แฟนคลับช่วยด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็
ก็จะเป็น
ก็คือการทำบุญร่วมกันนั่นเองนะฮะก็จะเป็นอะไรเอ้ยอย่าเพิ่งบอกดิ
ยังไม่บอกเหรอ
ยังไม่บอก
เอ้า
ก็อันนี้เป็นปีแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะทำ
ยังไม่บอกยังไม่บอก ใช่ ยังไม่มี
ที่ ใช่ แต่จริงๆคือเราอยากทำด้วยแหละก็อยากจะให้คนอื่นได้เห็นนั่นแหละ
ดนตรีอะ
จะเลยอยู่เนี่ย
ใช่
นะฮะ
<coughs>